สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ อาจารย์เก่งจะมาทำนายดวงชะตา ให้กับผู้ที่เกิดราศีกุมนะคะ ผู้ที่เกิดราศีกุมตามศาสตร์ไพ่นาคราชคือ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ มกราคม จนถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ จัดอยู่ในราศีกุมนะคะ ตามศาสตร์ไพ่นาคราชค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายกันนะคะว่า ชาวราศีกุมเดือนมีนาคมนี้เป็นอย่างไรบ้างก่อนมาฟังคำทำนายนะคะ ไปคอมเมนต์ก่อนนะคะ ว่าคุณเกิดราศีกุมหรือไม่ และอย่าลืมกดใจเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์เก่งด้วยนะคะ ทุกคนนะค่ะ เรามาฟังคำทำนายกันนะคะสำหรับท่านที่เกิดราศีกุมค่ะ เดือนมีนาคมนี้อาจารย์เก่งบอกเลยนะคะ ท่านที่เกิดราศีกุมช่วงนี้นะคะ เดือนนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่คุณใช้ความคิดหนักมากนะคะ คนที่เกิดราศีกุมนะคะ ใช้เขาเรียกว่าใช้ความคิดหนักมาก แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการวางแผนด้วยนะคะ ชาวราศีกุมเนี่ยจะใช้สมองมากสติมากในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ เพราะมีเรื่องบางเรื่องเนี่ยที่จะต้องให้คุณคิดและตัดสินใจนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าช่วงเดือนมีนาคม ชาวราศีกุมนะคะ ถ้ามีอะไรที่มันอยู่ในใจนะคะ พยายามนะคะนำมันออกมาอย่าไปยึดติดกับสิ่งเหล่านั้นนะคะ แล้วก็ก้าวไปข้างหน้า และอีกเรื่องหนึ่งเลยค่ะ อาจารย์บอกว่าชาวราศีกุมนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้พยายามนะคะลูกพยายามอย่าสร้างหนี้ค่ะ เพราะว่าไพ่หนี้สินมันเกิดขึ้นกับคุณ เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าอาจารย์คะสิ่งที่หนูคิดคือหนูอยากออกรถมันก็เป็นการสร้างหนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูได้อยู่แล้ว อาจารย์คะหนูจะทำบัตรเครดิต อันนี้ก็บอกได้เลยค่ะว่าคุณมีสิทธิ์ได้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหนี้สินขึ้นมาด้วยในส่วนของคนที่เกิดราศีกุมนี้นะคะ เรามาดูเรื่องการงานกันก่อนเลยนะคะสำหรับท่านที่เกิดราศีกุม อาจารย์บอกว่าช่วงนี้คุณเหนื่อยหนักมากเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงาน คุณรู้สึกอึดอัดมากเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงาน คุณรู้สึกท้อแท้มากที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงาน คุณรู้สึกเบื่อคนรอบข้างมากที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานนะคะ ชาวราศีกุมจะมีปัญหาเรื่องของการงานคือ เป็นอะไรที่เหนื่อยใจกับคนรอบข้างค่ะ อาจารย์ขอให้คุณอดทนนะคะ เพราะมันมีเกณฑ์ที่จะบ่งบอกในอนาคตข้างหน้านี้ คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน คุณจะเป็นที่ยอมรับของเจ้านาย คุณจะเป็นที่ยอมรับของทุกคน นะคะ เรื่องของการงานเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะแฝงไปด้วยความรู้สึกอึดอัดขัดข้องใจกับคนทั้งหลายที่อยู่รอบตัวเรา แต่อาจารย์บอกว่าอดทนนะคะ และความสำเร็จจะปรากฏให้คุณได้รู้ค่ะนะคะ ต่อไปค่ะ คนที่เอ่อเกิดราศีกุมนะคะ เรื่องการเงินเป็นอย่างไรบ้าง อาจารย์บอกเลย อาจารย์พูดตั้งแต่เริ่มแรกแล้วนะคะว่าถ้าคุณต้องการสิ่งนี้นะคะ คุณก็จะได้ตามที่คุณอยากได้นะคะ ไพ่ในเกณฑ์ของเรื่องการเงินเป็นอะไรที่ดีค่ะการเงินขยับขยายไปในทิศทางที่ดีการเงินมีหลั่งไหลเข้ามาแต่เป็นการเงินที่ไหลเข้าและไหลออกเพราะฉะนั้นอาจารย์ขอเตือนชาวราศีกุมนะคะว่าการเงินคุณจะดีมากๆแต่บอกแล้วนะคะคุณจะต้องมีการวางแผนที่ดีเพราะว่าคุณจะต้องวางแผนนะคะในเดือนมีนาคมเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการวางแผนนะเพราะฉะนั้นอาจารย์อยากให้คุณจัดสรรและวางแผนในเรื่องของการเงินดีๆค่ะการเงินคุณจะไหลเข้าและไหลออกมีเงินหมุนเวียนมากขึ้นมีเงินก้อนใหญ่ให้ได้สัมผัสด้วยนะคะสำหรับท่านที่เกิดราศีกุมค่ะ ต่อไปค่ะเรามาดูกันนะคะเรื่องของความรักของชาวราศีกุมนะคะชาวราศีกุมค่ะถ้าบอกว่าคนโสดคุณจะเจอคนที่เอ่อรู้สึกว่าเอาอกเอาใจเราดีคุณจะรู้สึกว่าเจอคนที่มันมีความเอ่อเอาใจใส่เราดีอะไรประมาณแบบนี้นะคะทำให้เรารู้สึกดีเพราะฉะนั้นคนโสดนะคะช่วงนี้คุณอาจจะเจอคนที่ถูกใจ อาจารย์เก่งใช้คำว่าคนที่ถูกใจนะคะแล้วก็คุณรู้สึกแฮปปี้กับสิ่งเหล่านี้คุณรู้สึกอิ่มเอมกับความความรักในครั้งนี้ประมาณนี้นะคะสำหรับท่านที่เกิด ราศีกุมนะคะราศีกุมนะคะชาวราศีกุมที่มีคู่ครองแล้วนะคะมีคู่ครองแล้วมีครอบครัวมีคู่ครองอาจารย์จะบอกแบบนี้นะคะช่วงนี้เนี่ยนะคะเอ่อเป็นช่วงที่บอกว่าคุณต้องถ้าเป็นผู้หญิงคุณก็ต้องเอาใจใส่ครอบครัวนิดหนึ่งนะคะความหวานชื่นความโรแมนติกมันจะได้กลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะคือช่วงนี้มันเป็นอะไรที่มันเหมือนกับว่าห่างหายกันนะคะแบบมันมันไม่ใช่ห่างหายกันมันมันเหมือนแบบห่างกันน่ะนะคะความรู้สึกดีๆที่เคยแบบมีให้กันความโรแมนติกที่เคยมีให้กันเนี่ยมันจางหายไปเพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนมีนาคมนี้นะคะอาจารย์เก่งขออนุญาต ทำนายว่าคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วขอให้ดูแลเอาใจใส่กันมากกว่านี้นิดนึงนะคะแล้วความสุขมันจะสามารถพาให้คุณนะคะเอ่อเดินไปต่อได้และอาจารย์บอกอย่างนี้นะคะสำหรับท่านที่มีคู่ครองแล้วเนี่ยอาจารย์มองว่าเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่เอ่อมีการพากันไปเที่ยวพากันไปสร้างบุญกุศลนะคะในเดือนนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความรักของชาวราศีกุมไม่ว่าจะเป็นโสดหรือมีคู่ครองแล้วอาจารย์มองว่าความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะคนที่เกิดราศีกุมนะอาจารย์บอกว่าให้ระมัดระวังค่ะในเรื่องของกรดไหลย้อนในเรื่องของเอ่อทางเดินอาหารนะคะเพราะเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้นะคะเขาบอกว่าเออต้องพยายามดูนิดนึงค่ะว่า ในเรื่องของกรดไหลย้อนนะคะจะเกิดในเรื่องของอาอาการที่คลื่นเขาเรียกว่าคลื่นไส้อาเจียนแล้วก็มีอาการแน่นหน้าอกนะคะสำหรับผู้ที่เกิดราศีกุมนะคะเพราะฉะนั้นนะคะราศีกุมเนี่ยในเดือนมีนาคมนี้อาจารย์ถือว่า ดวงชะตาก็ยังใช้ได้อยู่นะคะการเงินก็ดีนะคะการงานจะอึดอัดนิดนึงแต่บอกว่าจะส่งผลดีในอนาคตข้างหน้าส่วนเรื่องของความรักนะคะก็ไปเติม ความหวานไปเติมความละมุนให้ความรักนิดนึงค่ะแล้วทุกคนจะมีความสุขเรื่องสุขภาพก็เพียงแต่ดูแลในเรื่องของอาหารการกินดีๆนะคะแล้วก็ ดูแลในเรื่องของ เอ่อเขาเรียกว่า ระวังเรื่องของกรดไหลย้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาในเรื่องของการกินสำคัญนะคะอาจารย์ขอให้คนที่เกิดในราศีกุมนะคะพบกับความโชคดีในเดือนมีนาคมนี้นะคะขอให้ความรักนะคะกลับมาหวานสดใสสดชื่นนะคะและก็ขอให้การเงินที่จะมีการเงินก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามาเนี่ยนะคะวางแผนการใช้เงินดีๆค่ะส่วนในเรื่องของการงานนะคะอดทนอีกนิดค่ะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จค่ะสำหรับท่านที่เกิดราศีกุมนะคะโชคดีค่ะ